เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาข้องแวะกันอีก ฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันคือสิทธิ์ของฉันที่จะเรียกร้อง ขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจให้เธอแย่งไป ครองรักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย เธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำร้ายความรักเรา เสียใจ คนอย่างฉันก็มีหัวใจ ก็เจ็บก็ทนได้เหมือนกับเธอ ฉันหวังว่าคงเข้าใจ ถ้าเธอจะมาเรียกร้องให้เข้าใจเธอ แล้วฉันล่ะจะเป็นยังไงเมื่อไม่มีใคร เธอจะเจ็บแทนฉันไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจให้เธอแย่งไป ครองรักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย เธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำร้ายความรักเรา